อากาศเย็นสุดๆเลยค่ะ แถวบ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะ วัยรุ่นใจร้อนนะคะ อยากได้ไปปลูกเนาะ ก็ได้จัดให้เลยนะคะ จัดให้มาก ก็คือจะได้ต้นลักษณะที่ใหญ่แบบนี้ไปนะคะ ไปปลูกก็งามเร็วนะคะ ถอนวันนี้ วันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เราจะทำงานทุกวันเนาะ วันไหนที่ถอนคือวันนั้นเราปลูกนะคะ เราเก็บใบขอบๆของน้องไปทำกับข้าวนะคะ ไม่มีผลเสียต่อต้นหอมของเราเลยนะคะ นี่ แม่หมูฟาร์มสุข สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมต้นหอมของเรานะคะ ต้นหอมเลยตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ <laughs> ไม่เช้าเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ 7 นาฬิกากว่าๆนะคะ ค่ะ พามาชมต้นหอมเลยของเรานะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆจะเขียวสวยนะคะ แต่ก็ไม่ได้สดใสเนาะ เพราะว่ายังมีน้ำหมอกปกคลุมนะคะ ตอนนี้เราพูดอยู่ก็ไอน้ำเป็นหมอกควันออกจากปากนะคะ อากาศเย็นสุดๆเลยค่ะ แถวบ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะ อากาศปีนี้สุดยอดเลยค่ะ <laughs> พูดไปก็มือชาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นหอมที่ปลูกใหม่ได้ นี่จะเป็นเช้าของวันที่ 2 นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นร่องรอยของการถอนออกส่งให้ลูกค้านะคะ <laughs> วัยรุ่นใจร้อนนะคะ อยากได้ไปปลูกเนาะ ก็ได้จัดให้เลยนะคะ จัดให้จัดส่งให้ตามคำขอเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มีออเดอร์อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์แม่หมูก็จัดส่งให้นะคะ ถ้าไม่ติดวันหยุดก็จะส่งให้ทุกวันนะคะ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ถามว่าตอนนี้ต้นเป็นยังไงนะคะ ต้นใหญ่สวยนะคะ ก็จะได้ต้นไม่เล็กเนาะ แล้วก็จะได้จำนวนต้นไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ปลูกได้ถึง 10 เข่งเลยนะคะ เข่งเบอร์ 6 ปลูกเข่งละห้าต้นนะคะ สมมติปลูกใส่กระถางเนาะ กระถางละสี่ต้น ห้าต้นว่ากันไปนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นหอมของแม่หมูนะ ใหญ่งามนะคะ นี่ ใหญ่ๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ใหญ่มาก ก็คือจะได้ต้นลักษณะที่ใหญ่แบบนี้ไปนะคะ ไปปลูกก็งามเร็วนะคะ อันนี้ที่แม่หมูปลูกไว้นี่จะเป็นต้นเล็กนะคะ ที่เหลือจากคัดส่งให้ลูกค้านะคะ ที่ส่งให้ลูกค้าจะเป็นต้นที่ใหญ่ๆนะคะ ก็จะคัดส่งให้นะคะ แม่หมูจะถอนทีละแปลงนะคะ ถอนไปด้วยปลูกไปด้วยนะคะ เราทำงานกันยังไงเนาะ เราทำยังไงเราถึงจะมีหอมขายทุกวันนะคะ คือวันไหนที่เราถอนเราก็มีการปลูกทดแทนทุกครั้งนะคะ แม่หมูจะทำแบบนี้นะคะ ถอนวันนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะคะ เราจะทำงานทุกวันเนาะ วันไหนที่ถอนคือวันนั้นเราปลูกนะคะ เราก็จะได้มีหอมตลอดไปเลยนะคะ หรือ เรามีต้นหอมเยอะนะคะ เราก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ขยายออกไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่มันเบียดเสียดกันนะคะ ต้นหอมเจริญเติบโตได้ดีต้น เบียดกันนะคะ แล้วก็ขยายเนาะ เวลาปลูกใส่กระถางหน้าบ้านก็เก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้อง กังวลว่าต้นหอมของเราจะเป็นอะไรนะคะ เก็บกินได้ตลอดเลยจ้า มาดูนะคะที่แม่หมูเก็บใบ มาเก็บใบอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ส่วนในแปลงที่คิดว่าจะไม่สวยก็เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่ม สวยเริ่มโตกันแล้วนะคะ ก็ สำหรับสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์มีดอกนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ฤดูที่เขาออกดอกนะคะ แต่ด้วยเป็นต้นหอมที่แม่หมูจะ ปลูกจาก ต้นที่มันไม่สมบูรณ์ทรุดโทรมนะคะ ต้นที่ไม่ค่อยงามนะคะ ความสมบูรณ์ของเขายังไม่ถึงนะคะ ก็เลยยังไม่มีดอก ส่วนบางต้นก็มีนะคะ แต่ แม่หมูก็เก็บทิ้งนะคะ <laughs> บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ขึ้นสูงแล้วล่ะค่ะ ค่ะแถบนี้ก็กำลังงามเลยนะคะ ก็จะมีต้นที่เล็กนะคะ แต่ก็พยายามขึ้นสวยตามเพื่อนนะคะ ขนาดต้นเล็กมันก็ยังเท่ากับหอมที่เราซื้อกินตามตลาดนะคะ ปลูกไว้เลยค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ หอมชนิดนี้เนาะ เราไม่ต้องไปซื้อหัวมาปลูกแล้วก็ถอนหัวทิ้งนะคะ อันนี้คือขยายพันธุ์จากการแตกกอเนาะเราก็แค่เก็บใบขอบๆอย่างนี้นะคะ จะให้ดูนะคะ เราเก็บใบขอบๆของน้องไปทำกับข้าวนะคะ ไม่มีผลเสียต่อ ต้นหอมของเราเลยนะคะนี่ ใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เราเก็บใบไปทำกับข้าวเนาะเราอยากเก็บไปใส่อะไรก็เก็บนะคะ ถ้ามันรกเกินไปมันแตกใบแตกกอเยอะเราก็เก็บ ไปทำผักดองหรือจะเก็บใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะ ใส่ตู้เย็นก็ได้นานเหมือนกันนะคะแม่หมูก็ทำเนาะ เวลาที่แม่หมูกินไม่ทันก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้เยอะๆแล้วเอาไว้ทำแกงอ่อมไว้ทำห่อหมกอย่างนี้นะคะ ค่ะแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเขาแตกกอออกมาเยอะๆถ้าเราไม่ขยายพันธุ์แล้วก็ สามารถนำมาทำกินในรูปแบบของการถอนหัวขึ้นมากิน แล้วก็แบ่งปลูกส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ ใครชอบกินหัวก็ถอนขึ้นมา แล้วก็เหลือบางส่วนไว้นะคะ แล้วก็แบ่งแยกหัวเขาออกมากินอย่างนี้เนาะ สมมติว่าเป็นกออย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เขาสมบูรณ์แบบแล้ว2 เดือน3 เดือนไปนี่เขาจะกอใหญ่มากๆเลยนะคะ กอใหญ่แล้วก็แค่แยกออกไปกินเนาะก็เอามีดนะคะ มาตัดแล้วก็ดึงในส่วนที่ต้องการนะคะ ในต้นที่ต้องการที่จะกินแล้วก็เอามีดมาตัดแล้วก็ดึงขึ้นไปกินได้เลยนะคะหรือว่าจะถอนทั้งหมด ถอนทั้งหมดเป็นกอ ถอนกอหนึ่งแล้วก็เหลือต้นหนึ่งไว้ปลูก ต่อนะคะ ค่ะสำหรับ ใครที่ได้ไปแล้วนะคะ1กิโลก็ได้ถึง10เข่งเลยนะคะ เราก็ปลูก พอ10เข่งปุ๊บ ถ้าเกิดว่า10เข่งของเราเจริญเติบโตนี่ก็โอ้โห ขยายได้เยอะอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> ขยายได้เรื่อยๆนะคะสำหรับต้นหอมเลยของเรา ไม่จำเป็นต้องอายุเท่านั้นเท่านี้ ถ้าหอมของเราเริ่มแตกกอเราอยากขยายแล้วเราก็ขยายได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่หอมเลยนะคะที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็น หอมแขกนะคะ แม่หมูเอามาปลูกไว้ตรงนี้5หัวนะคะ หอมแขกนะคะ รู้สึกว่างามมากๆมาอยู่ตรงนี้ หอมแขกเก็บไว้กินหัวนะคะ ก็ปล่อยให้น้องโตเต็มที่ก่อนถึงจะ ถอนหัวไปตากแห้งนะคะ <laughs> งามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่า เรา ตัดใบเขาไปกินแล้วเขาจะหัวงามไหมก็ ยังไม่ได้ศึกษาตรงข้อนี้นะคะ แต่ว่าน้อง มีดอกนะคะ หอมแขก เริ่มแล้วค่ะ ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บดอก เดี๋ยวค่อยเก็บดอกเขานะคะ นี่ ตรงนี้จะมีดอกประมาณ4ดอกเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บดอกของเขานะคะ บรรยากาศน้ำหมอกยัง คงเกาะอยู่ที่ใบผักของเรานะคะ แถบนี้ก็สวยไม่ทันเพื่อนนะคะ ว่าด้วยเรื่องของดินที่ไม่ดี อันนี้จะเป็นแปลงขุดใหม่นะคะ ก็เลยจะ ช้ากว่าพวกแปลงเดิมนะคะ ไอที่สวยๆนี่ก็คือแปลงเดิมนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นแปลงใหม่นะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่รอดเนาะ พอเราทำการฟื้นบำรุงนะคะ พรวนดินใส่ปุ๋ยให้นะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยรอบที่2ของน้องแล้วนะคะ เพราะว่าน้องโตช้ากว่า แปลงอื่นๆนะคะ ก็ทำการพรวนดินเติมปุ๋ยคอกผสมแกลบนะคะ รอบแรกแม่หมูจะเติมเป็นขี้ไก่แกลบนะคะ รอบที่2แม่หมูก็จะเติมเป็นขี้ควายแกลบนะคะ อะไรก็ได้นะคะมูลสัตว์นะคะ ปุ๋ยคอก อะไรที่เราหาได้นะคะมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นปุ๋ยชนิดนั้นชนิดนี้นะคะ ปุ๋ยชนิดไหนที่เราพอจะหาได้ใกล้บ้านของเรานะคะ ก็ ใช้ได้เลยค่ะ จะเน้นเป็นอินทรีย์นะคะ เป็นมูลสัตว์เนาะผสมแกลบนะคะ ถ้าเราผสมไว้ นานๆยิ่งดีนะคะ เป็นปุ๋ยที่หมักแล้วยิ่งดีนะคะ แต่ สำหรับของแม่หมูแล้วก็มีแกลบที่ไปคลุกกับขี้ควายในคอกควายนะคะ ก็ไปกรอกมาแล้วก็มาโรยเลยนะคะ พรวนดินแล้วก็โรย บางแปลงก็ไม่ได้พรวนนะคะ เอาง่ายๆ <laughs> บางแปลงคือไม่ทันก็โรยไปเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำตามไปเลยนะคะ ส่วนแปลงนี้พรวนนะคะ เพราะว่าน้องๆโตช้ากว่า เพื่อนๆเนาะก็เลยต้องทำการพรวน ก็ขอแนะนำในการปลูกนะคะ อันนี้คือ แม่หมูปลูกชิดเกินไปนะคะ เวลาที่เราจะพรวนดินเนาะ ดูค่ะ มันไม่ใช่หนึ่งคืบนะคะ อันนี้มันเล็กกว่าหนึ่งคืบนะคะ เวลาที่เราจะพรวนดินก็คือลำบากมากๆเลยนะ ก็คือแนะนำให้ปลูกหนึ่งคืบมือนะคะ สำหรับใครที่อยากให้ต้นหอมสวยไวๆ คือปลูกห่างกว่านี้น้องจะสวยงามไวกว่านี้นะคะ ปลูกห่างหนึ่งคืบมือนะคะ คือตอนที่แม่หมูปลูกมันหาแปลงไม่ได้เนาะ ไม่มีเวลาทำแปลงนะคะ ก็ช่วงนั้นก็คือขุดแปลงลำบากนะคะ หญ้าก็เยอะเนาะ หลังจากช่วงหน้าฝนมานะคะ ทำแปลงก็คือหญ้าเยอะแล้วก็ขุดลำบาก เวลาตอนนั้นหาแปลงยากมันก็เลยได้ปลูกชิดกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่น้องๆก็กำลังสวยนะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ พอเรามาปรับเปลี่ยนปลูกให้ห่างกว่าเดิมนะคะ หนึ่งคืบมือประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราพรวนดินเนาะ นี่ๆ พอดีเลย อุปกรณ์ที่แม่หมูใช้ในการพรวนดินนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นหอมปลูกใหม่เนาะ ยังทำให้ดูไม่ได้นะคะ จะห่างกันประมาณนี้เนาะ อุปกรณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แม่หมูสั่งมาสองอันเนาะ แต่ว่าอันนึงหายไปแล้วนะคะ ก็ใช้ดีค่ะ เวลาที่มีหญ้าขึ้นสวนของเราก็เอาตัวนี้แหละค่ะ ขูดไปหญ้าก็ขึ้นออกมากับตัวนี้เลยนะคะ ที่ขูดตัวนี้นะคะ คือสบายเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เสียมออกแรงให้เยอะนะคะ เราก็แค่ใช้ตัวนี้เนาะ ขูด ขูดแล้วก็ดินมันก็จะขึ้นมานะคะ ง่ายค่ะ คือเนี่ยค่ะ ระยะห่างในการปลูกมันจะง่ายต่อการพรวนดินเนาะ สำหรับใครที่ปรุงดินแบบร่วนซุยดีแล้วก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็ไม่พรวนก็ได้เนาะ จะเติมปุ๋ยอย่างเดียวก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่หมูก็จะถอนต้นหอมส่งให้ลูกค้าเช่นเคยนะคะ ลูกค้าต้องการ วัยรุ่นใจร้อนต้องการยังไม่แตกกอดีเท่าไหร่ก็จัดให้นะคะ ถึงจะยังไม่แตกกอดีเท่าไหร่ก็ยังปลูกได้ 10 เข่งอยู่ดีนะคะ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะ กำลังงามกันเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเนาะ จะงามได้อีกนะคะ จะใหญ่จะสูงจะโตมากๆเลยนะคะ ขณะนี้ก็กำลังงามเนาะ ขนาดน้องยังไม่ได้แตกกอนะคะ พอเขาแตกกอแล้วจะใหญ่มากๆเลยนะคะ กอหนึ่งจะเป็น 10 กว่า 20 ก็ได้เลยนะคะ นี่ หันมาดูมุมนี้บ้าง พอน้องๆเขาแตกกอคือจะเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจัดส่งให้แล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่สนใจเนาะ สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ